สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องชาว YouTube อยู่กับช่องดั้มน้อยรถไถซิ่งครับ เช่นเคยครับเจือดจาดฟาดบึ้มเพื่อเก่าแล้วครับ อ่าผมเพิ่งขึ้นอ้อยเต็มเมื่อกี้ครับ เดี๋ยว ที่ได้เอาอ้อยไปส่ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเอาอ้อยไปส่งน้ำกันครับผม ระยะทางก็ประมาณ สามถึงสี่ กิโลครับ เดี๋ยวลงเคนแมคโครครับผม แต่เที่ยวนี้บ่เต็มดีบันไดครับผมบ่ได้เสียบเป๊กเลย เต็มหลักพอดี ก็น่าจะอยู่ประมาณแปดตัน แปดตันขาดเรือครับ กับอ้อยแปลงนี้ครับ อ้อยมันบ่งามหรอกครับอ้อยมัน ไอ้ดินบ่ค่อยดีแปลงนี้ ติดกับแปลงนี้แล้วครับแต่ทางดินมันดีเป็นเป็นจุด เดี๋ยวแป๊บนึงครับสายเขา ครับ เดี๋ยวจังว่าแล้วครับ พี่น้องช่วงนี้ งานมันหลายสายโทรศัพท์ก็เข้าเรื่อย เดี๋ยวก็อันนั้นเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็ติดต่อกับทางโรงงานเนี่ยติดต่อกับทางหัวหน้าเขตเพิ่นเนี่ย โอ้ยผมลืมรัดรถรัดโซ่ครับ ไอ้อันตอนเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวสิพา พี่น้องขับรถไปส่งอ้อยน้ำกันนะครับเนาะ ช่วงนี้กับบ่มีอย่างมากมายแล้วครับมีแต่ ตัดอ้อยส่งอ้อย แบบ เงาๆแล้วครับผม ไปพี่น้อง เดี๋ยวเอารถออกให้กันครับ ตรวจจาดฟาดบึ้มไปเลย นี่ พอไม่กับบ่ดังหรอกครับบ่ได้เอาพักคอมันออก แดนชิวๆครับเดี๋ยวนี้ น้ำหนักบ่หลายปานใด เอ่อ พี่น้องครับเมื่อวานนี้ผมไปเบิ้งไอ้นี่มาครับผมว่าสิไปเอามามือ อีกบ่กี่มือแล้วครับ ริปเปอร์ฝังปุ๋ยครับผม ขาใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยล่ะ ของเก่าผมมันหักผมก็เลยซื้อใหม่เลยดีกว่า บ่ต้องซ่อมบ่ต้องแต่งเลยเอาอันนั้น แต่งไปขายต่อซะ เพราะมันน้อยเข้ารถใหญ่บ่ได้ครับ รับแรงบีบรถบ่ได้ แตกไปหักโป้แตกไปหักโป้บ่ชนะแต่สิซ่อมครับผม เดี๋ยวสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง มือไปเอาแล้วครับผม กดติดตามกด ไลค์ให้ด้วยครับเดี๋ยวสิมีคลิป ตอนไปเอาริปเปอร์ฝังปุ๋ย ผมว่าก็ถือใจดอกครับผมไปเบิ่งเล็กก็ใหญ่ใส่ได้อยู่ ราคา เฉพาะตัวบ่รวมถังปุ๋ยครับสองหมื่น แปดพันบาทครับ สองคันขาสอง ขาสองขา เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานนะครับพี่น้อง ไปเจอกันหน้างานแมคโคร ยกขึ้นหมดแล้วครับ โอเคครับ มาครับพี่น้องใกล้ถึงแล้วครับ อีกประมาณเติมกิโลนี่แหละครับผม ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงร้านแล้วครับ โอ้ย โยนยะยะมาเลยครับเอาเอ้ยไปคอสะพาน จวดครับ รอบสองมันครับพี่น้อง เอ็มยูนี่สิงทางเรียบนี่เลยครับพี่น้อง แลนเร็วครับ ตรงไปเลยครับเข้าซอยนั่นไปเลย โอ้เดี๋ยวเห็นรถพ่วงอยู่ไกลบ่ครับ ตีไปเลี้ยวกัน เปลี่ยนเกียร์กันนะเปลี่ยนเกียร์กัน ฮึบ โอ้ยควรตั้งเลยครับ สับสามไปเลย เออ เจอแล้วครับเจอแล้ว เปลี่ยนเกียร์กันครับมื้อนี้เป็นเป็นพัก ใส่เกียร์ต่ำไปดีกว่า นี่ครับพี่น้อง ร้านน้อยครับ เดี๋ยวพายเบิ้งน้ำหนักครับพี่น้องนี่ได้พอแปดตันบ่ รถมันสี่ตันสี่ ถ้าอ้อยขึ้นสิบสามนี่อาจจะได้เก้า สิบสองอาจจะได้แปดครับ โอ้ สิบเอ็ด อัครพลครับ อัครพลงามนนทองครับ เดี๋ยวเบื้องตอนยกครับ ไป เราเทียบแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันตอนยกครับ ขึ้นไปแล้วครับผม ตอนแรกครับ เอา โชเฟอร์บ่อยู่ครับต้องยับรถ โอเคครับก่อนสองลงเรียบร้อยแล้วครับ ก็วันนี้ผมก็จะกลับบ้านแล้วครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ ทางช่องนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ